สวัสดีครับจุงกะแม่เอาบางโปนกรุบกรุบเนี่ยครับวันนี้ ผมพงษ์ซอยตันนะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการ หาไส้เดือนแบบไม่ต้องขุดนะครับ หลายคนอาจจะรู้นะครับ แต่นี่คือมาแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่รู้ครับ หาไส้เดือนแบบไม่ต้องขุดครับมาดูวิธีกันเลย ตอนที่ต้องใช้ครับนี่ครับขุถังครับ ใส่น้ำครับพอประมาณครับ แล้วก็นี่ครับ ผงซักฟอกครับมาแกะใส่กันเลยมาดูกันต่อเลยครับ ขั้นตอนก็คือเทผงซักฟอกใส่ไปใน ถังน้ำนะครับใส่ในน้ำในถังนะครับ พอประมาณครับ ก็ ทำการคนครับ คนให้ผงซักฟอก เป็นฟองครับฟองยิ่งเยอะยิ่งดีครับ มาครับ มา นี่เติมได้ที่แล้วครับ แล้วก็ไปหา ขุยไส้เดือนครับ นี่ครับนี่ครับแบบนี้ ขุยไส้เดือนขุยไส้เดือน มา ทำกัน เทเลย เทไปตามขุยไส้เดือนครับนี่ครับ นี่ครับ เทไปเลย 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 อู้ ครับรอสักพักครับ ไส้เดือนก็จะออกมาครับโอ้มาไวมากเลย ตัวแรกไปแล้ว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 โอ้ย นี่ครับ ตัวแรกมาแล้ว นี่ครับ ไส้เดือนก็จะออกมาแบบนี้ครับ โอ้โหออกไวมากเลย นี่ หาไส้เดือนง่ายๆแบบไม่ต้องขุดครับ ไปไหน อีกไหมอุ้ยนี่นี่นี่ นี่ครับ โอ้ออกไวมากเลย ดูนี่นี่ไงเจออีกแล้ว นี่ออกมาออกมาออกมา ออกมาครับออกมา โอ้ยไม่ออก โอ้ยขาด ไหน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  มีอีกไหม นี่ครับ กำลังออกเลยครับ นี่ ยอดโอ้ยมา นี่ครับง่ายๆครับ ยอดเลย รอสักครู่ครับโอ้ยเริ่มออกมาครับ มาออกมา นี่ก็ออกมาแล้วครับ นี่อีก โอ้สุดยอดเลย ง่ายมากเลยครับไม่ต้องขุดครับ ไม่ต้องเปลืองแรงครับ นี่สุดยอด โอ้ตัวนี้ก็เอา นี่ครับ อุ้ยตัวใหญ่ออกมา ออกมาออกมาออกมา ออกมาโอ้ยขาด ครับรออีกสักครู่ นี่ครับกำลังออกมาครับ สุดยอดเลย ทีเดียวก็น่าจะพอครับ เยอะมากเลยนี่ เพิ่งออกมาอีก โอ้ นี่ครับไส้เดือนครับไส้เดือน เอาไปทำเหยื่อปลาครับ จะไปต่อเบ็ดครับวันนี้ โอ้ นี่ นี่นี่นี่ นี่มาอีกแล้ว โอ้สุดยอดเลย นี่อีก ไปไปไปไหนมีอีกไหม โอ้นี่นี่ นี่กำลังออกอีก โอ้สุดยอด นี่นี่นี่มามามาปั๊บเฮ้ยนี่ อีกตัวครับมาแล้วโอ้ อู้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  ไส้เดือนเยอะเลยครับนี่ครับ ว้า คู่เดียวสุดยอดเลย เอาตรงไหนอีก นี่นี่นี่เจอแล้วมาแอบอยู่นี่นี่เอง นี่ครับ โอ้ย นี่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  โอ้ ตัวใหญ่ครับที่นี่ สุดยอดครับ หวานมากโอ้โหเกือบพอแล้วครับเนี่ย สุดยอดเลย โอ้ ไหนไหนมาอีกดิออกมาอีก มาอีกแล้วครับโอ้ สุดยอดเลยครับ หวานมากเลย โอ้ นี่ครับพอแล้วครับ เหยื่อครับเอาไปปักเบ็ดครับวันนี้จะไปปักเบ็ด ไม้ไผ่ครับปักเบ็ดปลาตามทุ่งนาครับ เราชมผลงานกันครับอันนี้ให้ดูวิธีการหาไส้เดือนก่อนครับ ง่ายๆครับสุดยอดครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ